เร็วฝนที่ตกเร็วฝนที่ตก
อีปอบมึงฝ้าวมาอีหัก
เร็วเร็วฝนที่ตกก่อน
ขันบ้าฝ้าวฝนสิตกข้ามข้อมึงได้อีปอบ ซัก
เร็วฝนที่ตก
อุบาทอุปโลซักเป็นหยังจังเอาตลอกเอาตลก <laughs> ตลกออกหลังหัวหน้ากูถามนี่ตัวซุปปีคือเอาหอกก่อน ข้าเจ้ากันซีนเฮาได้จังสี่กูซัก
มาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
มาเลยจาน มาหยังแยก มาชกชมมาหยัง
สุกพอมึงติมึงติดตามกูอีพา มึงหอยมาหาพอมึงหยังซุ่มบัดที่นี่
ซุ่มไหม
ซุ่มไหม มึงไปหยังจักว่าเอาไว้เฮียน
ยานมันเสียถือมาน้ำซุปไม่ไม่ติ๋วล้วน
เอา เว่าอยู่นี่มึงเลี้ยงไก่ตี
ๆอยากไอ้ตี
มึงยานซุ่มเสีย
นี่
มึงไปหยังจักยานซุ่มเสียมึงไปหยังจักว่ายานไก่ตีมึงเสียอีปอบ
แม่นแต่ละน้อย
เออ
อุ้ยเอาไก่ดีกว่า
เศร้าเศร้า ไปตอนนี้กับท่านดอกกูถาเบิ้งเร็ว
ไปหยัง
เขารักเลี้ยวไก่มึงหนัง อุบาทอุปโล
กูเลี้ยงไก่ตี
มึงเลี้ยงไก่
ว่าได้รอผู้ใจเลย
เลี้ยงไก่ตีล่อผู้ชาย
เอ๊ะ
ป๊าดคือว่าจังสัน
เลี้ยงไปเลี้ยงมาขาดทุนแล้วไก่ตีว่าเป็นแต่เลี้ยง
เอาบ้านเมียข้าเจ้าเลี้ยงข้าเจ้ามิตรได้กำไรขายลูกมันเอากำไร
แต่ว่ากูขาดทุน
มึงก็สิขาดทุน
ควายกูไก่กูเตะควายขาหัก
อีหยังเกาะ
ไก่เตะควายหน่อยขาหัก เสียเงินสามเสียเงินสามหมื่น
ไก่มึง ไก่มึงไปเตะข้อยหน่อยขาหักเสียเงินสามหมื่น
ก็แล้ว
ไก่พันหยัง
เลี้ยงหางดำ
มันมีอยู่เตียวเนี่ย
ไม่แหละ
โอ้ยเนาะอุบาทอุเบียเจือก
อืม
ให้กูถามแน่
ถามหยัง
บ่พอกันโดนมาปีนี้มันก็ยังเป็นรอยคือเก่าอยู่ตีฮะ
เราจะไปจีลอย
ป๊าด
หนักไปนะ
แต่ว่าอัน จังสี่ดอก
ไหน
มึงก็ใส่สุดจีนคือเถอะมึงต้องเว้าเก๊กได้กูเบิ่งเร็ว
ใจว่าหัวเตียน
เว้าตัว
ตั้งใจวางเจ้าเต็งไปเจ้าบะ ตั้งใจวางเจ้าเหล่าทู่
ไม่หยัง
ยิ่งเหล่ายิ่งทู่
เอาคือว่าจังสัน
ไปจ่ายกิน
ไว้เนาะร้องเพลงจีนให้ฟังแหน่
ไปญี่ปุ่นจะได้
ญี่ปุ่นก็ได้
เอ๊ะ
ร้องร้องเพลงได้บ่
ได้
ร้องให้ฟังในเปียง
ขี่ขาโน ขี่บาขี่บาเลย ขี่เลย ขี่เลยขาดา ดาดาดามาเออเท
โอ้ยเช่า
ขี่โนขี่โน
โอ้ย เมมึงหยังเพลงเมหยังจะปวดเปียแต่น้ำงาขาเถอะ
แต่ว่าใกล้ตีกับว่าเป็นราคา
สั่ง เออ
เศรษฐกิจว่าค่อยดี
เฮ็ดจังได
เป็นน้ำนายกหลักว่า
โอ้ย ที่มาเป็นน้ำนายกเมมจะได้
เฮาบ่ต้องว่ากันเมียง
ข้าเจ้าบ่ให้เว้าเรื่องการเมียง
แม่มันน่าเกลียด
มันน่าเกลียด
เดี๋ยว สิบล้อเดี๋ยวสิบล้อลง
แต่ว่า อีหยังเกาะ
เดี๋ยวสิบล้อลง
เอาอีหยังสิบล้อลง
หนักกว่าละทั่ว
อีห่าเอ้ยก็ยังบอกว่าข้าเจ้าบ่ให้เว้าเรื่องการเมือง
นะ
เสียดายเด้พี่ท่าบ่ได้เป็นนายกกูสู
ว้า จะชาวเมาเขาเจ้าจีว่า
เอากูก็บ่ได้ตั้งใจเว้าได้ล่ะ
ก็จะว่าเรียกว่าอย่างนี้พิธากระไร
เออ
เรียกมาเพราะเป็นพิธีวะกูว่าจะว้าเจ้าเจ้า
โอ้ย จังว่า บัดสิได้แม่นพ่อใหญ่เศรษฐาล่ะวันนี้แม่
ว้า เพิ่นบอกอยู่ว่านขึ้นมา
อันจึกคือจังสี่ดอก
เพิ่นบอกหยัง เพิ่นบอกหยัง
ข้าเจ้าอันบอกกูมาข้างหลังแหม่
บอกหยัง
สปอนเซอร์เพิ่นให้โฆษณาให้ ปุ๋ยกับกระปากกระป๋องโลซาให้แม่สปอนเซอร์เพิ่นให้โฆษณา
เอาเอาดีๆให้โฆษณาหยัง
สปอนเซอร์เพิ่นบอกให้เฮาโฆษณาปุ๋ยกับปากกระป๋องโลซา
คือบอกโฆษณาสปอนเซอร์
ก็นั่นล่ะเพิ่นบอกให้สปอนเซอร์เพิ่นบอกให้เฮาโฆษณาปุ๋ยกับปากกระป๋องโลซา
อ่ะมันมาอย่างสปอนเซอร์ปากกระป๋องกับโฆษณาปากกระป๋องสปอนเซอร์กับโฆษณาสปอนเซอร์ปุ๋ยของเจ้านะปุ๋ย
เอา ก็นั่นล่ะสปอนเซอร์เพิ่นบอกให้เฮาโฆษณาปากกระป๋องโลซากับปุ๋ยตาไข่มุกเลือใบนี่แหม่
บอกคือกูโง่นะ
เอา มึงบ่โง่ติคะสัน
เฮ้ยกูฉลาดกว่ามึง
โฆษณาปากกระป๋องให้เพิ่นก่อน
ก็ให้ผู้เก่าเขาลองจะเพลงเขาลองจะมีผู้ลองอยู่แล้ว
เอามึงก็ร้องไม่เห็นตัว
ให้เจ้าของผู้เก่าเขาลองตี
มึงสิร้องหาสแตกหยังผู้เก่าเขามันตายตะโดดแล้ว
ว้า
สั่ง อุบาทอุพโล
ป้ากูหัง
เอาจังสี่สักว่า
กูติดติดติดหลาย
เป็นหนี้เป็นสิน
อืมตั้งเงียกระจอบซ่อมไปใส่มาใส่ก็ไม่ได้
คือบ่ไปหาฝนมีดกับหนวดคือเก่า
หินหัก
<laughs> ยังก่อ
หินหัก
ปาดฝนมีดจะว่าหินหัก
กว่ากูเหยียบ
โอ้ อีปอบไว้เอาจังสี่
จังไหน
กูรับงานไว้แล้ว
รับงาน
เออมันมีสองยูทูบยูทูบเบอร์
กูจะไปไปหนัง
เอ ออันอันนี้ยังเพจอีหยังก่อนคอร์ดอีหยังน่ะคนอีหยังเนี่ย
โอ้ ใครว่าเพจผีกูบังสุคน
เออตี
ขอดซื้อขอด
เออคอร์ด
ขอดข้าวสารเสกนะ
เอ้ย
เอฟซีเอฟซีมักหลายแล้ว ได้พอแล้วว่าเราสิมาตีเราจ้างมึงตีจ้างทักบาท
แล้ว อุ้ยเขาจ้างกูไว้พันห้า
พันห้าตี
แต่ว่าขันมึงแสดงดีกูให้เลยพันหนึ่ง
เมื่อกูแสดงหยังอีก
เอาแสดงเป็นผี
มึงก็มาพาเขาไปไทยปราสาท
เอาไปทายปราสาทอยู่แต่ว่ากูบ่เคยเห็นผีแต่ว่ากูจะให้มึงแสดงเป็นผี
มึงหยิบตัวเอาเงินเขาจี
กูสิตัวเอาเงินเขาวานทอง
เอาจังสันตี
แต่ว่าพันหานี่พันหนึ่งกูให้มึงเลยแต่ว่าขันมึงเล่นเป็นผีคือกูให้อีกห้าร้อย
นักจะจีน้อยมึงก็ดีแค่ไหน
ว้ายเนี่ยคนลืมเกียนกันเนาะ
มึงเห็นจังไหนไปอ่ะ
เอามึงก็เข้าไปอยู่ในซุมจังอีปอบ
กูเขาไปเห็นหยัง
เอาเข้าไปเป็นผีกูสิอันสมมุติว่านี่เป็นเป็นโพน
โพดเป็นโพด เป็นโพด
เออ
ได้ไง
พอดีล่ะซุ่มไก่มึงกูสิ
ทุบไก่ตี
เออกูสิสมมุติว่ามึงเป็นโพนมึงเข้าไปอยู่ในซุ่มได้เจอเด้อ
โอ้ซุป ไม่ยังหางดำ
เดี๋ยว อันเป็นผู้ใดมัดมามัดเมมึงหลายอย่าง
หมาตัวอะไรบุ เสียงหยังเสียงหยัง
เสียงโทรศัพท์กู
โทรศัพท์แมงเสียงโบราณแท้
เราหุกพ่อตายวายโว้
โอ้ย มึงจิลองหาพอมึงติพี่เสียงโทรศัพท์กูแหม มันโทรมาแล้วอีเจอมึงเขาอยู่ใน
เดี๋ยวกู
เขา ดังไปก่อนได้เดี๋ยวกูเอาเงินก่อน เอาเขาอัน ละ
คนคนในลูกคน
คนลูกคนบ่ต้องสิงตาน้อยเบิ้ง
ไม่ต้องยานไม่กลัวลูกคน
ไม่กลัวลูกไม่กลัว แม่มึงบ่เหลียวเบิ้งหอดหน้ากูบัดนี้
ตอน โอ้ยตอนเอาเงินกับกันสีกันตอนให้เงินกันสีกัน
เออ
ทั้งหางยานทั้งเอา
กูบอกแล้วว่าอย่าพูดให้อีปอบ
โอ้ยกูไปเปิดเนี่ย
เอา ขึ้นได้บ่นอบัดที่นี่
อย่า ตัวอาจารย์เนี่ยต้องหนีกู ไอ้กูข่าวชบเป็นพอผี
เข้าไปได้ซุ่ม
เขาชบ
เดี๋ยว
ตัวดูแต่ว่าตัว
มันโทรมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาชบดิ
เข้าซุ่ม ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
จ้า
เฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยอีฉันอาบน้ำยกขายาฟ้าวโทรมาหลายเดี๋ยวฉันสิโทรกลับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ย อีเจือก
ไม่หยัง
กูบอกมึงเข่าได้ซุ่ม
กูหาบอกเขาไม่ได้
เข่าพร้อมเดี๋ยวหัวมุนลงซุ่มจังสัน มึงกะหงายซุ่มขึ้นแม่จึก
ไงซุ่มขึ้นจะเขา
เออหงายซุ่มขึ้นจังเข่า
หน้ากูสวยไปเลยมันนี่คือผีไปน้อย
โอ้ย จะว่าหนาตัว เอา มาทั่วมาดูเมียมาที เข้าไปได้ซุ่มมัน ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลเลี้ยวไปนี่เฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยฉันอันอาบอันมาเข่ายุค่ะมาเข่ายุ
ห่วยวังหนึงคือว่าอาบน้ำอยู่ขนาด
เอา ห้องน้ำฉันอยู่ใกล้ข่าวอันขั้วตัว เอาจังสี่เด้อ
จังไหนค่ะ
อันเดี๋ยวฉันสิโทรกลับเด้อค่ะเด้อ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ยเนาะจะเป็นสาวค่ะ
สักเอฟซีมา
โอ้ย อีจึก
ไม่หยัง
เข้าไปอยู่ในซุ่มพองติแกเข้าไปอยู่จังสันมาที่นี่
แต่มึงบอกให้ไงซุ่มแล้วขอไปเล่นซุ่ม ไงแล้วกูกับเขามาแล้ว
โอ้ ให้กูถามมึงเทถอ
เป็นหยัง
มึงไปยังจักปึกสม่ำเสมอคักเนเท
โอ้ย อีปึกมาลาทอนกูฉลาด
โอ้ ย ไง
อีฉลาดช้ำซาก
จักสลับญาติตะแพกู
เป็นจังไหน
มึงก็ความซุ่มร้องกับจักเขาไปอยู่ในซุ่มแม่นอก เขาสิโทษมากกว่าน่ะเร็วๆเนี่ยเถอะโอ้ยเอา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  ตายซะบอสซุ่มสักหลังมึงบัดที่นี่ โอ้ย โอ๊ย กูมาสั่งโอ๊ยอีโทรมากะโทรมาค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลเลี้ยวไปเนาะค่ะเฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยเขากาวอีนี่เข่าซุ้ม
ว้าย อันโทษได้จ้า
ไม่หยังค่ะ
ให้ถามจักหน่อยเนี่ยค่ะนะ
ถามหยังค่ะ
อันสรุปเจ้าอาบน้ำเฮ้ยเจ้ามาเขาจะได้อยู่ทั้งบ้านเฮ้ยอยู่ทั้งเฮียนนี่เฮ้ยจะได้นี่
อันเฮี้ยนฉันสั้นเดียวค่ะ
สั้นเดียวคือจะเอาผู้ใดเขาซุ่มมานี่
โอ้ยไก่ไม่ลูกอ่อนข่อยมันออกจากซุ้มมันมาตุ่มเอาลูกสะเด็กกันเลยเอามันเข่าซุ้มข่อยเลยลืมเข้า เอาจ้าสีนะค่ะเด้อ
เอาว่า จ้า
เดี๋ยวหนูจะโทรกลับนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ไอ้น้องอุบาทอุปโลกเอา
เอากี่บ้ามัน
มึงเข่าแล้วไป
มันไม่หน้ากากผีป่ะ
บ่มีหน้ากากผีมันสิยากอย่างอีปอบกูสิแต่งให้มึงสิถามหาสเต็กยังหาหน้ากาก
แต่ไหนจะได้ ว้า เมื่อกลับปรึกษากูแน่
แม่หยัง ปรึกษาหยัง
เมื่อคือเอาแป้งเย็น
แป้งป๋องนี่เปิดง่ายก็มูป๋องอื่นกูซักมันบิดไปบิดมา
โอ้ยเนาะ
มันมาแสบหรอก นั่นอีปอบนี่มาโทรมาว่าอีนี่มัน ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ็ดหยังอยู่ค่ะไปหยังจังให้ฉันถ่าโดนแท้
ห่วย
ฉันมาถ่าอยู่นี่จะว่าบักโดนแล้วถ่าผู้เดียวกับญาติผีเป็นคนโทรหาไปหยังจะบ่หูจักรับสายให้ฉันถามได้เถอะ
โอ้อีปอบมึงเอ้ย
แม่หยัง
วังหนึ่งคือว่าเอาหยังเข่าซุ่มอยู่เนาะฮะนี่
เอา
อันโทษเด้อค่ะเจ้าอยู่ใสค่ะ
อ้าวฉันก็ยืดรอนตาปูนี่แม่ค่ะเจ้ายุใส่
อันอีสันอยู่ตีนบ้านแม่ค่ะ
ยุตีนบ้าน
แม่นจ้า
หูจักทางไปละหนน่ะ
บ่ฮู้แล้ว
ย่างมาเรื่อยๆเออเจ้าสิพ่อซี่แยกดอก
ยังมาเรื่อยๆพ่อซี่แยกตี
เออเจ้าเห็นซี่แยกไป
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นแล้วจะก็เลี้ยวซ้ายไปทางขวาเลยว่าหันถอ
เมียมึงเลี้ยวซ้ายไปทางขวามานี่
พ่อไป
บ่ท่านพ่อแล้วงงเตือบอยู่นี่
เลี้ยวซ้ายไปทางขวา
เลี้ยวซ้ายทางขวา
พ่อไปค่ะ
โอ้ยปวดหัว ตายตายแล้ว
ไม่ยัง
ผีมีจริง
ผีเมมึงตีปอบ
ไม่หยังคัน
คนคนคน
โอ้คนตีนี่
เออ
อันผู้นี้บอกรับโทรศัพท์ฉันน่ะ
แมนค่ะ
<laughs> โอ้ยให้ฉันถามจักหน่อยนะค่ะ
ถามอย่างคะ
อันไปนอนอยู่จะได้จังให้คุ้ยเหยียบดังคักแทนนี่แม่
โอ้ย อีปอบไว้กูก็บ่ได้หยาบเลยมึนปานนั้นเพราะได้ขั้วเหยียบดังบ่เออบ่ติง
ตี
โอ้ยเนาะ
อุ้ย
อาจารย์ว่าเอาจังสี่เถอะ
เอาจังไดก่อค่ะ
ว่างสายโทรศัพท์ถอเปียงเงินกู
ก็ว่าจังสันละเพียงจะได้กูไปโทษกูโทษมาใส่ละพ่นผีหมองเจ้าว่านี่
อันพวดผี
เออ
ฮันเด
ใส่
ฮันเด
นี่บ่พ่นผี
เออ
เอามันซุ่มตัวนั้นเม
ซุ่ม ซุมเมมจังไหนว่าแม่นผีสูดเจ้าละตี้
เอาคือว่าจังสัน
เนี่ยล่ะผีบังตาเจ้าเจ้าเห็นเป็นหยังกับว่าหัน
เห็นเป็นซุ้มนี่แล้ว
ข่อยบ่ได้เห็นเป็นซุ้ม
เจ้าเห็นเป็นหยังกัน
พ้นคักๆนี่เร็ว
ที่
เออ
ว้ายแสดงว่าผีบังตาข่อยได้นี่
เมียนเมียนผีสูดเจ้าเร็ว
โอ้ เดี๋ยวข่อยเฝ้าไล่สดก่อน
เอาทีไล่เดี๋ยวนี้เลยตี
ขอ เอาซ่องซ่องผีมาทายผีก็ต้องเห็นผีตัวเนาะ
ส่องส่องหยังเกาะ
ซ่องซ่องผี
โอ้ส่องส่องหี
โอ้ย ไปซ่องจะไหนมองนะบ่เคยซ่องจักเทียดิ
แจ็คเร็ว
ซ่องผีข่อยไล่สดไล่สดหาผีหลอกให้คนเบิ่งซูมือซูมือ
เจ้าไล่สดหาผีหลอกให้คนเบิ่ง
เอ อ
ดี
งั้นวะ
มามองนี่แหละบ่ผิดหวัง
มองตีมองนี่ผี
เออมองนี่แหละผี
ให้มันมีผีอีหลีเด้อข่อยจ้างเจ้าตั้งว่าหมื่นหนึ่งพุ่นน่ะ
บ่ต้องห่วงดอกเงินหมื่นหั่นน่ะกูสิใส่ให้คุ้มราคาวันเถอะ
ตีผี
เออ
มันเหม็นพ่นคักๆบ่นี่
เอากับโพ่นล่ะตัวเนาะ
ตี
เออ
อุ้ยเพื่อนเพื่อนขาเพื่อนเพื่อนในไร่สดขา คันเพื่อนเพื่อนเห็นเป็นพ่นผีคอมเมนต์มาเบิ่งก่อนนะมูเจ้าเห็นเป็นอีหยังเลยนี่
เมีมึงถามหาคอมเมนต์ละบัดนี้
บาดคนคอมเมนต์บอกหลายหนึ่งฮะนี่ อุ้ยข้าเจ้าละว่าจังสี่ไหม
เขาว่าจังไหน
สุ่มสุ่มสุ่มพะนะ อุ้ย มีบักอันนี้คอมเมนต์เง่าก็มูนี่
มันคอมเมนต์ว่าจังไหน
ผมเห็นเป็นสุ่มไก่พะนะ เอามาคือว่าจังสันฮะนี่
โอ้ย บ่แม่นเจ้าอันอันเจ้าจะไปซ่ามัน
อุ้ยตายตายตายแล้ว
ไม่หยังอีก
เจ๊เจือกับมาคอมเมนต์ เอฟ ซี ประจำคอยตัวเนี่ย
อีปวดมันมันคอมเมนต์ว่าจังไหน
อยู่ในสุ่มเอาเอาพะนะ เอาคือไปอยู่ในสุ่มเนาะไปเลี้ยงไก่ตีบ่คือใจเลย
มึงจะไปคอมเมนต์มันสิหู กูจะพาโอ้ยกูแม่
โอ้แปลกอีหลีไว้นอบาใดเนาะ
ไอ้ที่ไม่เหงาอุบาทอุปโลซะ
อันอันมันมีผีผีแต่ตัว
ผีแท้
เฮ็ดจะได้จังสีได้พ่อผีผีจังสีออกมาให้พี่น้องคอยเบิ่ง
เจ้าอยากพ่อผี
แม่น
บ่อยากจักเม็ด
เฮ็ดจังไดล่ะ
เจ้าต้องหาน้ำหาของมาถวยมาถวายก่อน
หาน้ำมาถวาย
เออมาเสร็จมามากล่าวก่อน
ถวายโพดเนี่ย
ถวายพ่อนี่แหละ
ห่วยแม่นบ่ล่ะ
เอาห้องก็ยังไปไหว้รักบ้านคือคือบ้านคือเมียเขาอันนี้มาหาผีก็ต้องถวายผี
คันถวายแล้วผีออกมาตัว
ผีออกมาโดยตรง
อุ้ยยังบ่ได้ซื้ออีหยังมาอยู่นี่ใครอยู่ขอซื้อน้ำแดงกินมาน้ำทางอยู่นี่
เอา เอาน้ำแดงนี่อย่างคือเหลือเครื่องเดียว
เอาก็กินมาน้ำทางเนาะ
เอา
บ่คิดว่าสิได้เส้นไหวมองนี่ไว้เรา
เอาเอาเอามากินอยู่ดอกอีนี่ผีตายอดตายอยาก
ที่ของมือสองกินอยู่ตัว
กินเมียมือสองมันก็ยังเอา
เออ โอ้ยให้เบิดบ่ได้ดอกคอยเสียดายของ
เอาโอ้ยให้เขาละยุ
เห็นเห็นผีแท้ตัว
เห็น
อ่ะเพื่อนเพื่อนในไลฟ์สดค่ะ เห็นผีบ่เนาะค่ะ โอ้เอียงเอาคือมีคอมเมนต์เง่าแถวบาทนี่
เอา คอมเมนต์ว่าจังใด
ผมเห็นคนดูดน้ำแดงในสุ่มไก่บ่ มันคือว่าจังสันหือ
ผู้ใดว่า
บักอยู่ในไหลสดข่อยนี่แล้ว
กูไม่อยากไปเหยียบข้อบอกมันมันมันข้อเมนแห้งแถวบัดที่นี่
มันคือว่าจังสันซะได้เด้อ
เจ้าจะไปซ่ามันอันพวก
บุ้ย เจ๊จื้อกับมาคอมเมนต์ข่อยอีกแล้ว เอฟ ซี ประจำข่อย
มันคอมเมนต์ว่าจังได
เอียงก่อนนี่น้ำแดงหวานเจี๊ยบพะนะ
โอ้
เอาไม่ไงนี่คือแปลกๆเดี๋ยวว่าจะได้วะ
มึงไปคอมเมนต์หาเมียมึงหยัง เอฟซีนะ
ใส่ผีบัดนี่
เอา
เพื่อบอกออกมาถวายน้ำแดงเรา
คอมเมนต์แล้วมันบ่
แล้วเรา
จะเอา แก้วน้ำคือขวมบันที่นี่
อุ้ยบ่แม่นแกแดงคือเจ้าว่าอีหลีติฮะนี่
นั่นแล้ว
แต่จังไหนเพิ่นสิออกมาคอยเห็นบัดนี่
จะมีเนี่ยถวายอีกบ่
เอาแล้วสิกินน้ำอีกยุติละนี่
อุ้ยข่อยว่ามันข้อแห้งได้มันว่าบาดเจี๊ยบบ่เป็นติว่าหัน
แม่มึงน้ำแดงพอกระเบิดเรา
เอาหยังบัดที่นี่
อันว่าแต่เป็นน้ำเพิ่นกินได้ยุติ
เพิ่นกินเมิดเพิ่นเอาเมิด
ที่
เออ
เอาแม่มันน้ำมันนี่ก็ได้ตัวนี่ คอยคอยเห็นอยู่ในครัวหมอลำศิลปินภูไทอยู่นี่
เมียมึง ตายแล้วมึงบัดที่นี่ ว่าตายกะข้างเหลียวเจ้ากูว่าอีนี่ต้องเป็นโรคไตคักคักก่อน
เอาเพิ่นว่า กินเบิดบ่แม่นบ่น้ำอีหยังก็ได้
เจ้าเอาน้ำปลาแดกกันตี
เออเดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนค่ะเห็นผีออกไปเนาะค่ะ
หืม แม่มึงอีนี่ดูจนว่าเหมือด
คอมเมนต์คือจังบ่ขึ้นแท้เนี่ย
เอีย เอา โอ๊ย เทพเทพ
เอาคือมีคนคอมเมนต์ในไลฟ์สดอีละบาดนี่
เขาคอมเมนต์ว่าจังได
ผมเห็นคนในสุ่มไก่เตะปลาแดกพะนะ มันจะได้แท้เลยนี่
บ่แซ่บเลยเลือด
ไปเห็นยศสายในซุมกะยศใสบ่มีดอกในซุมหั่นน่ะ
แม่นบ่ได้นี่
เออ
ใส่ผีคือนั่นออกมาให้คอยเห็นแต่ฮะนี่
เจ้าอยากพ่อผี
อยากพ่ออยู่
จักน้อยผีกับมาให้เจ้าพ่อ
อีหยังนี่ป้าเจ๊จื้อข่อยมาคอมเมนต์อีเรานี่
เอาอีปอบนี่ไปคอมเมนต์เขาอีกแล้วมาที่นี่
อีหยังคือว่าจังสี่บ่นี่
มันว่าจังได
น้ำปลาแดกเค็มเค็มพะนะ
โอ้ย
ห่วย มันจะไดเดี๋ยวนี้มันจะไดเดี๋ยวนี้
อันน้ำปลาแดกใส่บ่แม่นคนละน้ำปลาแดกตีบ่แม่นน้ำปลาแดกวีระพงษ์ตีเข้มหั่นน่ะ
เอาคือว่าของแสบแต่คือสีเข้มได้คือจะได
บ่เข้มจะไหนกูกินปีกายนี่จะว่ากูมืดตาบอดกะมืดแม่นอเข้มคัก
ที่ ใส่ผีคือนั่นออกแต่เอิ้นผีออกมาหลอกให้คอยเบิ้งก่อนน่ะ
อันผีสีหลอก
แม่น
เจ้าอยากพ่อผีหลอก
อยากพ่อผี
จักน้อยผีกะหลอก
ผีสิผีสิออกตอนไหน
เอ้ยจักน้อยกะออกเจ้าเสียข่อยนี่โพดนี่ล่ะโพดผีคักคัก
พี่น้องขาเบิ้งบรรยากาศรอบนอกครับพี่น้อง
พูดมันก็พูดอีปอบมึง พ่อมึงจะมาหลอกให้เดียวกันมันที่นี่กูถามนี่
ใส่ผีคือนั่นออกแต่ไปจะได้เดี๋ยวนี้ฮะ
อีปอบนี่ก็บ่อยากพ่อผีอยากพ่อคักอยากพ่อนี่อยากพ่อผีกูละเงินเดี๋ยวมันก็ออกมาผีห่าหลัง
พี่น้อง พี่น้องขาเบิ้งบรรยากาศรอบนอก
โอ้ยพุ่น สองเทียกับสองเทีย
ใส่คือนั่นออกแต่ผี
เอาบ่ท่านได้พ่อจักเทียเดียวนี่
บ่มาเบิ้งคนเบิ้งไล่สวนข่อยแตกบึ้มบึ้มอยู่เห็นบ่นี่นี่
ใส่ ข่อยเบิ่งในมันหลายประเดคนหั่นน่ะ
นี่เห็นบ่นี่ สามสามคนสี่คนผู้ใดนี่เขามาไล่สดนี่
สามคนสี่คน
เออมาคอมเมนต์ข่อยอยู่นี่แต่โคกโคกอยู่นี่
เอากูต้องมันสามหมื่นสี่หมื่นบ่แม่นติ
ว่าแล้ววังหาคนนี่ล่ะเบิ่งมิแต่พี่น้องในเบิ่งข่อย
เอ
บักฮาเสิร์ชมันไปทางไหนนอเด็กน้อยแถวนี้มันแบบถือซุ่มมาทางนี่หรอก
โอ้ย
กูบอกให้เบิ่งไกลอยู่นั่นบ่มะไปดูใส่นอ
บ่แม่นเสียงผีหลอกติเอา
นั่น
ว่ามันผีสิออกและบอก
จัก
กูพ่อซุ่มแล้ว
จังว่า
คนอยู่ใส่ละฮะเนี่ย มึงแห่หยังมึงแห่หยังบักเสิร์ช
เออ คอยมาหาเงิน
หาเงินพอหาเงินแม่มันหยังมันอยู่ในนี่ดี
ยังละวะเนี่ย
จัก
มึงก็บอกอยู่เงี้ยนอยู่สั้นเอานั่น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 ลุกขึ้นมึงสุดกูสุดกูสุดกูสุด สุดกู
บ่แม่นเมียเล่ามาพอบ่
เอาคือว่าผีหลอกเลยนี่
หาเงิน
สุดกูตั้งแต่กูเป็นสาวทำน้อยคุณป้าดตั้งแต่ผัวคนแรกกูได้ดิ เสิร์ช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 
เขาคือตีกันแห้งแท้
มึงว่าอยากอายมึงกระยากูอยากอายจะเป็นจัง
อันคอยว่าคอยเว่าคอยจากันใจเย็นๆซะไป
จะมาเสียกบักกอบมึงบ่เป็นเรื่องของมึง
พี่น้องขาเบรกเลยชดไว้ซับนี่ก่อนเด้อค่ะ
ลุกลุกลุก มึงมึงบักเสิร์ชมึงบักบักเสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
เดี๋ยว
นี่ละอีน้อย
แม่หยัง
มึงนี่ตีภาคขวาขวากูเป็นกระเทย
ข่อยผ้าหาเงินหาท่วงต้อง
หาเงินแม่มันหยังมาอยู่นี่
เอาคือตีกูแห้งแต่ตอนซ้อมคือปตีแห้งปะนี่
ไปเด้อมึงบักเสิร์ชไปเบิ้งไก่ไปเบิ้งไก่ไปเบิ้งไก่
ใช่ เว้าอยู่นี่เจ้าตัวข่อยมันมาเนี่ยเว้าอยู่นี่
ไปเบิ้ง ไก่กูบอกให้ไปเบิ้งไก่
ฮะ
อีหยังก็
เว้าอยู่นี่มึงตัวกูมันมาเนี่ย
เดี๋ยว
กูบอกแล้ว
เดี๋ยว
กูบอกหลายเจ้าเราให้พากันซ้อมพากันซ้อม มึงตัดตายแต่ชุดอยู่หันละ ห้างเบิดบ่บัดนี้ว่างตัวละครกับกระถึก
มึงเบาหยังอีก เบ้าเพื่อนกูตีตัวนี่ ปาดตีทู อ้างแต่ว่ากูมาปีแรกซื่อๆนะคะได้ออกหาหน้าที่ก็เอาละ โอ้ย สมน้ำหนาซุ้มเจ้าเข้าไปแล้วซุ้มตลกเถาขอบคุณค่ะ
เล็กๆน้อยๆ